สวัสดีครับ วันนี้ จะมา พาชมนะว่าเกมบอยเนี่ยเกมบอยแอดวานนะครับ มันจะมีไฟล์อยู่ชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า วิดีโอ GBA Video เป็นวิดีโอเลยนะฮะ มีขายเป็นตลับแท้เลยนะ เป็นวิดีโอการ์ตูนครับ อย่างเช่นดราก้อนบอลแต่เป็นตอนสั้นๆนะเขาจะตัดมาขายทำเป็นตลับเลยนะครับ มีขาย แต่อันนี้ ผมไปโหลดมาเป็นไฟล์ .gba ก็คือ ไฟล์นามสกุลเดียวกับเกมที่เราเล่นน่ะนะแบบเดียวกันเลย ก็เลยโหลดมานะครับผมโหลดมาทั้งหมดประมาณ 20 ไฟล์นะ แต่ละเรื่องก็แตกต่างกัน วันนี้จะพาไปชม Dragon Ball GT Volume 1 นะ ไฟล์ 32 เมกนะครับ ก็ต้องใช้ตลับแฟลชนะ อย่างเช่นในนี้ของน้าจะใช้ EZ Flash Omega นะครับ ในการ เล่น อันนี้เนื่องจากว่ามันติดแอมนะ เสียงลำโพงมาเลยแอะแอะแอะ เนี่ยมันจะมีให้เลือก อ่ะลองดูตอนที่2นี้แล้วกัน เขาก็จะบอกว่าปุ่มไหนไว้ใช้ทำสั่งการอะไรนะครับ ผมจะเบาเสียงมันนะ ภาพของการ์ตูนมันก็จะไม่ชัดนักหรอกครับ แค่พอดูได้เนี่ย เห็นไหมมันมีความแตกของตัวภาพนะครับ
Look at them, sleeping like helpless little babies. It's hard to believe they're as powerful as Dr.
แต่นี่ไม่ใช่ เกมนะ นี่เป็นวิดีโอที่
Mute says they are.
เรา นั่งดูไปได้เลย เป็นตอน จบในตอนไปเลยนะครับ
All right, take these two specimens to the laboratory for testing.
ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็จัดมาให้ทั้งหมด มี 20 ตอน ไม่ 20 ตอน 20 เรื่อง 20 ไฟล์นะครับ ก็ เชิญโหลดกันตามอัธยาศัยเลยจ้านะ เอามาฝากนะ ความจริงมันมีมากกว่า 20 นะ ประมาณสัก 30เรื่องได้มั้งแต่อีกอันนึงแต่พวกนั้นจะมีเป็นพวกดิสนีย์ซึ่งผมจะไม่ยุ่งนะฮะ แล้วก็จะมีบางเรื่องที่ ผมไม่ดูอ่ะ ก็เลยไม่โหลดนั่นน้ำเป็นคนอย่างนั้น เอาแบบที่ผมดูเอามาให้ดูเอามา โหลดเป็นไฟล์ไว้ให้รวบรวมไม่ให้เป็นไฟล์เดียวนะคุณก็ไปโหลดแล้วก็ไปแตกไฟล์เอาแล้วก็ไปก๊อปใส่เมม แล้วก็ใช้ EZ Flash Omega นะฮะตลับแฟลชทั่วไปในการ รับชมมานะครับขอให้สนุกครับ นะเอามาฝาก เอาล่ะวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับผม